สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนครับซึ่งหลายท่านนะยังมีข้อสงสัยที่สอบถามแอดมินมานะครับแอดมินก็รวบรวมคำถามมาตอบให้บางคนก็ยังงงๆอยู่นะครับสำหรับการที่มีเติมเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองทีนี้มาถามตอบกันนะครับแอดมินตอบเคลียร์ชัดให้ทั้งหมดเลยนะครับหลายคนนะครับมีความกังวลว่า ผู้ที่ถือบัตรคนจนเนี่ยเคยได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วก็คือตั้งแต่รัฐบาลของแพทองธารไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทรับเป็นเงินสดไปแล้วจะได้อีกไหมเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทที่รัฐบาลของนายกอนุทินกำลังจะให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็ตอบว่า ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการคนละโครงการเป็นคนละรัฐบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกันได้ หนึ่งหมื่น ไปแล้วก็คือได้ปกตินั่นแหละถึงคนทั่วไปจะยังไม่ได้ หนึ่งหมื่น ก็น่าจะไม่ได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแต่ว่าในช่วงของอ่ารัฐบาลนายกอนุทินนะครับที่มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งพลัสนะฮะก็มีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือได้นะครับไม่เกี่ยวกับเงินหมื่นที่ได้หรือไม่ได้นะอ่าชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นการเคลียร์คำถามข้อนี้นะต่อมาครับ บางคนบอกว่าหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีหนึ่งธันวาคมก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตามที่ดูจากแหล่งข่าวมาแล้วไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ได้อีกไหมมันคือเงินอะไรหรืออ่ะบางคนงงนะคุณผู้ชมอันนี้ขอตอบคำถามนะครับใครที่พอเข้าใจทราบแล้วก็ดีนะฮะแต่ท่านใดที่ยังไม่ทราบก็คือตอบคำถามเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะสำหรับเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในช่วงของการแจกเงินเข้าบัตรคนจนวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันก็คือวงเงินเดียวกันกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทที่ทางรัฐบาลจะเติมให้ แต่แค่ว่ารัฐบาลนะครับมีแนวคิดการเติมเงินใช้จ่ายให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เขาไม่ให้เติมทีเดียวเขาแบ่งออกเป็นสองเดือนครับโดยที่แบ่งให้เดือนละแปดร้อยห้าสิบ บาทเติมเข้าไปที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเอง ทีนี้ ที่มาของเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ ได้มาจากรัฐเติมให้ก็คือหนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็หนึ่งธันวาคมได้เพิ่มมาเป็นเงินพิเศษเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทมารวมกับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของเดิมที่สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อยู่แล้วก็คือสามร้อย เอาแปดร้อยห้าสิบรวมกับสามร้อยก็เลยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งเนี่ยจะได้เงินเข้ามา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เดือนธันวาคมวันที่หนึ่งก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเองชัดเจนนะครับวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับมันเป็นวงเงินเดียวกันแต่แค่ว่ารัฐบาลหั่นออกเป็นสองเดือนแค่นั้นเองนะครับโดยหั่นออกเป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปเติมเพิ่มกับของเดิมสามร้อยรวมกันก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าชัดเจนนะทีนี้ถามว่าได้กี่เดือนได้สองเดือนครับก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมเดือนต่อไปมกราปีหกเก้ากุมภาปีหกเก้าจะได้เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบกับรัฐบาลอาจจะได้เท่าเดิมปกติก็คือสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนตามสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลยหรือไม่หรือจะมีการปรับเปลี่ยนวงเงินเพิ่มเติมอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบก็ต้องรอดูทางรัฐบาลท่าทีจะเป็นยังไงเพราะว่าทางรัฐบาลก็เล็งเอาไว้นะครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าทั้งนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าได้รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ก็มีคำถามอีกนะครับ ก็คล้ายๆกับคำถามเมื่อสักครู่นี้ คือบางคนถามว่าวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเป็นวงเงินใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายใหม่ที่จะเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่นะครับวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นวงเงินที่เพิ่มกำลังซื้อเติมพิเศษให้ก็จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หารสอง ก็ตกเดือนละแปดร้อยห้าสิบเอามารวมกับของเดิมสามร้อยก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่จะได้รับในเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งแล้วก็เดือนธันวาคมวันที่หนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีที่มาจากวงเงินเดิมรวมกับวงเงินพิเศษเติมใช้จ่ายจากภาครัฐที่จะ ให้นะครับในโครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนซึ่งก็ได้แค่สองเดือน ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่วงเงินใหม่นะอ่าอันนี้ก็ขอให้รับทราบโดยทั่วกันแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยหลายคนก็สอบถามมานะครับทีนี้สำหรับวงเงินนะครับที่จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่จะได้สามเด้งเนี่ยมันคือวงเงินอะไรบ้างในช่วงของเดือนตุลาคมที่เหลือแล้วก็ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งอ่ะแอดมินขออธิบายรายละเอียดดังนี้ครับทีนี้นะครับแจงสามกลุ่มนะที่จะได้รับการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยอ่ะ กลุ่มหนึ่งนะครับจะได้สองเด้งนั่นก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน วันที่ยี่สิบตุลาคมจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอันนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้อ่าโอนเข้านะครับ ผ่านเข้าบัญชีแล้วก็กดเงินสดได้อันนี้คือผู้พิการจะได้รับแล้วก็อีกเด้งหนึ่งก็คือในช่วงของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะได้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ บาท ก็คือวงเงินเติมใช้จ่ายนั่นแหละก็คือได้เหมือนกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วไปเลยแต่เขานับเป็นสองเด้งเพราะว่าสำหรับผู้พิการนะครับก็ได้วงเงินปกติอยู่แล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบตุลาคมอันนี้เป็นเหมือนกับการเสนอข่าวแบบรวบเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรายงานข่าวแบบนี้แอดมินก็อธิบายให้ฟังให้เข้าใจว่าอ่ะแต่ละเด้งมันมายังไงนะครับ แล้วก็อีกวงเงินหนึ่งนะครับ ก็วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมอันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่โอนเก็บตกย้ำนะครับว่าโอนเก็บตกผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่โอนเก็บตกเท่านั้นเพราะว่าสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเนี่ยคือได้ไปตั้งแต่ช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั่นเองทีนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเนี่ยนะครับทางภาครัฐเขาจะโอนเก็บตกให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับอันนี้คือเด้งหนึ่งที่จะได้รับในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมแล้วก็อีกเด้งหนึ่งนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วไปที่ได้นั่นเองนะครับคือรายงานข่าวเนี่ยนะครับก็คือเขารวบรายงานเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงการโอนเงินใกล้เคียงกันก็เลยเรียกกันว่าหนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งประมาณนี้นะครับทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะได้รับการแจกเงิน หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเลยนะครับก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นแหละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นวงเงินที่เติมพิเศษมาให้อ่าชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่ได้รับเงินในช่วงของวันที่ยี่สิบคือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนยี่สิบสี่คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มโอนเก็บตกแล้วก็หนึ่งพฤศจิกายนก็คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรคนจนทั่วไปนะครับที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วแล้วก็ทางรัฐเพิ่มเติมเงินให้นั่นเองอ่าทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนสอบถามมาว่าแล้วก็เรื่องข่าวแจกเงิน สองพัน สามพัน เนี่ยคืออะไร แอดมินนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารมาแล้วนะฮะก็อธิบายดังนี้นะครับ สองพัน เนี่ยแอดมินเข้าใจว่าก็เป็นกลุ่มของคนละครึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยทางรัฐเขาเติมเงินใช้จ่ายให้ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย บาท สองพัน ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีส่วน สองพันสี่ร้อย บาท คือกลุ่มที่อยู่ในระบบภาษีนั่นเองนะครับอ่าเป็นข่าวแจกเงินเกี่ยวกับคนละครึ่งนะสำหรับ สองพัน ส่วน สามพัน แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นข่าวปลอมนะครับไอ้ที่บอกว่าผู้สูงอายุจะได้ สามพัน ต่อคนต่อเดือนอะไรพวกนี้นะครับเท่าที่แอดมินเคยไปดูข่าวมาแล้วก็ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็อัปเดตอยู่นะครับก็น่าจะเป็นข่าวปลอมนะครับไม่มีเค้าโครงความจริงนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับในส่วนของสอบถามต่างๆนะครับที่นำมาเคลียร์กันเลยนะครับจะได้เข้าใจครับอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับแอดมินจะพยายามหามาตอบให้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ